YouTube สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาหาเห็ดปลวกหรือเห็ดโคนกันนะครับทุกคน นี่อากาศก็อบอ้าวมากเลยนะครับผม นี่ ฝนก็จะตกนะครับ คือเมฆอึมครึมมากฝนจะตกนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราเดินมาแล้วเรามาเจอเห็ดปลวกตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะครับผม เจอเห็ดปลวกเห็ดโคน เมื่อคืนนี้ฝนตก เขาก็บานนะครับ อันนี้มีน้องบุ้งกือมากินด้วยนะครับผม นี่ เห็ดปลวกเห็ดโคนนะครับทุกคน อันที่เหลือนะไว้ให้น้องกินนะครับผม นี่ เจอตรงนี้อีกนะครับทุกคน ยังไม่หมดนะครับ นี่นะครับผม นี่ เจอตรงนี้อีกครับผม โอ้ย เสียดายว่ามันบานเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันกินได้ นี่นะครับผม เห็นไหม ว้าว เห็ด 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 อันนี้ก็คือถูกกินไปแล้ว นี่นะครับผม เห็ดปวก เห็ดโคน นี่ดึงมาง่ายๆเลย นี่อีกนะครับ ดึง ดึง แล้วก็ดึงนะครับ นี่ ไป ไปต่อนะครับทุกคน จริงตรงนี้ก็ไม่ได้เปิดดูดีๆนะครับ เผื่อจะมีอีก แบบมันแบบตุมๆแบบอะไรเงี้ย มาใกล้ๆกันตรงนี้ก็มีนะครับทุกคน นี่ นี่นะครับผมใกล้ๆกันตรงนี้ ก็เกิดอีกนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหม นี่นี่นี่ อันนี้กำลังแบบพอดีพอดีเลยนะครับ นี่กำลังพอดีพอดีเลยนะครับทุกคน กำลังพอกิน นี่เราเอาช้อนมาขุดด้วย นี่นะครับ เห็ดของเรา แล้วก็มีเห็ดจูมาหนึ่งตรงนี้ นี่นะครับผม เห็ดโคนเห็ดปวก แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ ขึ้นมาบนนี้ก็จะเจออีกนะครับ แต่ว่าเขาเริ่มบานแล้วนะครับทุกคน เนี่ยมันถูกฝนด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับผม ขาสวย นี่นะครับ ก็ นี่นะครับทุกคน กำลังงามๆเลย ก็เอานะครับผมไม่เป็นไรเอาหมด นี่ ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ แต่ก็หาดูแถวๆนี้แหละครับทุกคน เผื่อเขาจะมีนะครับผม นี่คือหาไปแบบ เรียกว่าอะไรนะหลายรอบแล้วนะครับผม หาไปหลายรอบมากแล้วนะครับ แต่ก็ยัง เจอทุกรอบที่มาหา ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผม นี่ ด้านนี้ก็คือ ด้านนี้ก็คือเริ่มไม่ออกแล้ว เพราะว่าเขาออกเยอะแล้วนะครับผม ที่เห็นโล่งๆเตียนๆนี่ก็คือ มีคนมาหาแล้วนะครับผม เขาหาไปแล้ว เขาเอาไปกินจนอิ่มแล้วนะครับ มันก็ยังหากันเรื่อยๆนะครับ หาที่เดิมๆเนี่ยวนไปวนมาวนไปวนมาที่เดิมๆ มันก็ยังออกอยู่เนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันออกหลังเพื่อนไง เห็ดที่เราเจอนี่มันออกหลังเพื่อนนะครับผม มันก็ ทำให้เรามองเห็นเห็ดได้ ต้องดูดีๆ เผื่อบางทีมันมีดอก จุมๆ ตุมๆ เกิดขึ้นมาใหม่ ไป หาเห็ดครับทุกคน นี่ เห็ดปวก เห็ดโคนนะครับผม ขอบคุณนะครับที่มารับชม พอดีหาตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นที่ที่แบบเคยหาประจำนะครับผม เนี่ยมันเป็นแบบ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่แบบเขาไอ้นี่แล้วอ่ะ มันร่วงแล้ว ไป เดี๋ยวไปต่อ ภาพมันคงไม่ชัดนะ คนเข้ามาดูแป๊บเดียวก็ออก ตามป่าแถวนี้ก็ไม่มีนะครับผม หมดแล้ว เราก็แบบ เดินหาตามรั้วนี่แหละทุกคน ช่วงรอบแรกอ่ะผมเก็บตรงนี้แหละเยอะมาก คือเก็บตรงนี้ทั้งทั้งโพนเลย ทั้งแบบ เนินตรงนี้เลยอ่ะ เยอะมากแต่ตอนนี้ก็คือเขาเก็บไปแล้วเนาะเขาก็ไม่เกิดขึ้นมาอีก ทีนี้เราต้องเดินหา ที่ใหม่ เดินหาที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ ก็ เดินหาไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับ มาหาเห็ดปวกครับนี่ ได้เยอะเลย ป่าก็ป่าแบบนี้ครับไม่ได้ไม่รกนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงป่าเนี่ยมันมีช่องว่างๆอันนี้เป็นป่าอ้อยนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มเหมือนฝนจะตก บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในป่านะครับเพื่อที่จะมาดูว่า มันจะมีไหมนะครับผม นี่นะครับเห็ด คือมันเกิดอ่ะมันก็จะเกิดเต็มนี้แหละทุกคนแต่ว่า มันถูกหาไปแล้ว นี่คือบรรยากาศป่า ป่าที่เราหาเห็ดนะครับ เนี่ยมันมันโล่งอย่างนี้เลยทุกคน มันไม่ใช่ป่าทึบนะครับมันเป็นป่าโล่งๆเลย ก็หาสนุกนะครับผม เมื่อวานนี้มาหา เมื่อวานนี้มาหาแถวนี้ เขาแบบมีคนเขามาหาก็ มาหากับเขา เขาได้หนึ่งครุนะครับผมหนึ่งครุเลย ครุใหญ่อะแต่ผมมาได้แค่ ครึ่งคุครึ่งคุเนี้ยครึ่งคุเล็กเนี่ย เนี่ยรอยที่เห็นนี่คือรอยเขี่ยนะครับที่เขาเขี่ยไปแล้ว รอยเขาเขี่ยไปแล้วนะครับก็ ไม่เจอหรอกครับแต่ว่ามันมันก็น่าจะหลงเหลือแหละบางทีใบมงใบไม้มันปิดเนาะ เรามองหาไม่ ไม่ชัดนะครับเราเราหาไม่ดี นี่นะครับ ป่าเราก็แค่นี้เองนะครับทุกคน ป่าไม่ได้รกนะครับ ป่าแค่นี้เอง เนี่ย สิ่งมันก็มีไปทางนู้นอีกนะครับ แต่ว่าพอดีมีเมื่อกี้เห็นคนเขาหาไปแล้ว เราก็ไม่อยากเดินไปแล้ว ถ้าเขาหาเราก็ไม่อยากเดินไปเนาะ เพราะว่าเขาหาเก่ง แล้วก็เขาคงจะ ถ้าเห็นเขาคงจะเอาไปแล้ว ตอนนี้เขาเดินมาตัวเปล่าหรือเปล่า ยังไม่เจอเห็ดหมู่ใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นแค่สิบกว่าดอก นี่ที่ได้เมื่อกี้สิบกว่าดอก หมู่ใหญ่มันหาไปแล้วเนาะ มันได้หาออกไปแล้ว แล้วก็คือหาหลายรอบแล้วอะ แต่วันนี้ก็อบอ้าวมาก ก็คิดไว้ว่าน่าจะเจอสักหมู่หนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจจะเจอไหม บอกไม่ถูก เนี่ยอีตรงเนี้ย ตรงโล่งๆเนี้ยก็คือเขาหาไปแล้วนะครับผม มีคนมาหาไปแล้ว มาเปิดมารื้อไปแล้วนะครับ เขาก็ได้ไปหนึ่งครุ หนึ่งตะกร้า เนี่ยที่เขาเปิดไปแล้ว ของเราก็มาเดินตามหาดูตามท้ายเขา เจอก็เอานะครับ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร นี่บรรยากาศริมสระน้ำก็เดินหาไปนะครับเรื่อยๆ ให้กับทุกคนได้ชมนะครับ ก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่ามันเงียบเหลือเกิน เห็ดมันเงียบมาก ต้องเดินลุยน้ำไปอีกนะครับนี่ ก็เคยเก็บตรงนี้ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังมีไหม คงจะหมดแล้วแหละ เก็บเห็ดปวก เห็ดโคน นี่นะครับ ก็ที่เก็บก็เขตบริเวณที่เราอยู่นี่แหละครับผม ไม่ได้ไปเก็บไกลเลยทุกคน นี่นะครับผม สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อาจจะไม่ชัดเนาะ ทำให้กล้องไม่ชัดต้องขอโทษขออภัยนะครับ คนที่มารับชมนะครับผม คือเราอยู่ชายแดนครับผม ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เราอยู่สายตะกู เขาเรียกว่าสายตะกูนะครับผม เนี่ย คือก่อนหน้านี้หาตรงนี้ครับผม ก็คือเกิด เกิดเต็มนี้เลย เกิดเต็มนี้เลยนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้เขาไม่เกิดแล้วเพราะว่าเรามาหาไปหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือไม่เหลือละ ไม่เหลือสภาพเห็ดให้เราได้เก็บเลยนะครับผม ไม่เหลือเห็ดให้เราได้เก็บเลย ไป แต่เราก็ยังคงมาเดินดูเดินชมเหมือนเดิมนะครับเผื่อมันจะเจอ ดอกที่เขาหลงเหลือ ดอกที่เขาเกิดหลังเพื่อนอย่างเงี้ย ก็อยากเจอสักหมู่ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่เจอ เพราะว่าหมดแล้วเขาหาไปหมดแล้วนะครับ ทุกคนดูสภาพ รั้วสิ นี่คือสภาพรั้วที่เขากั้นเขตแดนนะครับผม ก็คือ ถูกพังไปหมดนะครับ ถูกคนหาเห็ดประพังไปหมด นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมก็คือเงียบ เห็ดเงียบมาก ก็สำหรับไลน์นี้นะ ก็ว่าจะจบแค่นี้แหละทุกคนเพราะว่า เห็ดหมดแล้ว หาไม่เจอแล้วนะครับเพราะว่ามัน มันไอ้นี่แล้ว มันน่าจะวายแล้วแหละ ไม่ใช่วายหรอกมัน มันยังไม่ออกอีก ที่ที่มันออกก็มีแต่ว่าที่ที่เราหามันไม่ออก ป่าอย่างนี้ก็น่าจะออกแต่ว่าก็ไม่ออกนะครับผม ป่าอย่างนี้ก็น่าจะออกแต่ว่าไม่ออก น่าจะมีเห็ดปวกเห็ดโคนเนาะ แต่ก็ไม่มี อยากได้สักหมู่ใหญ่หนึ่ง แต่ก็หา หาทุกวันนะครับทุกคนก็ได้ทุกวัน ก็คือ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็คือได้ทุกวันจริงๆหาทุกวันได้ทุกวันจริงๆนะครับอันนี้ก็พาเดินอ้อมมาเลย อ้อมฝั่งสระ อันนี้เราหาแค่สิบห้านาทีนะครับนี่ ก็ได้ถือว่าได้เยอะอยู่นะ แค่สิบห้านาที หาเบเบ หาชิวๆ แต่ก็เหงื่อแตกซกเลย เพราะว่าอากาศมันอบอ้าว เนี่ยแถวนี้น่าจะออกแต่ก็ไม่ออก แถวนี้เคยหา มันเคยออก แต่ตอนนี้ก็คือเงียบแล้ว เงียบสงบมาก ไม่มีเลยครับ มีรอยเขี่ย รอยเขาเขี่ยหา หาจนหมดขนาดนี้ก็คงไม่เหลือให้เราแล้วทุกคน เนี่ย เขี่ยขนาดนี้เนาะ ดู จากใบไม้รกๆนะครับผมก็น่าจะหมดแล้วครับทุกคน แค่นี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube นะครับผม ขอบคุณที่ผ่านเข้ามาชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม